เมนูที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือพาสต้าเส้นสดต้มยำน้ำข้นกุ้งแม่น้ำครับผม ชื่อมันเรียกยากทุกเมนูเหมือนกันนะหลังๆเนี่ย มันมีความซับซ้อนนะมันใช้เวลาแล้วก็มันหลายขั้นตอนแต่ว่ามันจบอะครับอร่อยว่ะ สวัสดีครับผมเจมมี่เจมส์ครับและวันนี้อยู่กับผมใน JMJ Recipe โอเคเมนูที่ผมจะทำในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่ามันมีการ cross culture กันระหว่างความเป็นอิตาเลียนกับความเป็นไทยนะครับผมที่ผมเลือกทำเมนูนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งไปที่อิตาลีมาไปมิลานแล้วก็ได้กินพาสต้ามาก็เลยยังมีความอินกับพาสต้าอยู่แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยด้วย personal แล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่เวลากินอาหารเนี่ยค่อนข้างเลี่ยนง่ายอะไรที่จะแบบแป้งเยอะๆชีสเยอะๆเนยเยอะๆนมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเราเป็นคนเลี่ยนง่ายก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าไอ้พาสต้าเนี่ยมันถูก mix กับรสชาติที่มันแซ่บในความเป็นไทยเนี่ย มันดูน่าจะโอเคเลยนะทีนี้ผมก็มาคิดว่าเฮ้ยแล้วไอ้ความแซ่บของไทยเนี่ยมันจะมีเมนูอะไรบ้างที่สามารถชูโรงโชว์ความเป็นไทยได้ก็เลยรู้สึกว่าต้มยำกุ้งเป็นเมนูที่หลายๆคนรู้จัก วันนี้ก็เลยอยากจะ cross ทั้งสองอันเข้ามาด้วยกันนะครับผม และไฮไลท์ของผมในวันนี้นะครับคือผมเลือกที่จะทำเส้นสดด้วยตัวเองนะฮะ ที่ผมเลือกทำเส้นสดเนี่ยเพราะว่าตัวเส้นสดเนี่ย มันอร่อยกว่ามันสดกว่าแล้วมันก็มีความนุ่มเด้งมากกว่าด้วยครับ ที่มันนุ่มเด้งเนี่ยเพราะว่าไอตัวเส้นสดเนี่ยมันจะถูกใส่ไข่ลงไป นอกจากที่มันจะทำให้นุ่มเด้งหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า al dente แล้วเนี่ยมันยังทำให้ตัวเส้นนะมีสีที่เป็นสีเหลืองทองมากกว่าเส้นสำเร็จรูปด้วยครับสำหรับวัตถุดิบที่เราต้องใช้ในวันนี้นะครับผมจะเริ่มจากตัวที่ทำเส้นก่อนนะฮะ อย่างแรกครับผมคือแป้ง all purpose นะฮะหรือว่าแป้งอเนกประสงค์นั่นเองอย่างที่2ครับผมคือแป้งเซโมลิน่าซึ่งมันคือจมูกข้าวของข้าวดูรัมนะครับผมซึ่งมันจะเป็นจมูกข้าวที่แบบมันมีความหนากว่าปกติมันก็เลยทำให้ตัวเส้นเนี่ยมันมีความ al dente มากขึ้นไปอีกนะครับผมอย่างที่3นะครับผมก็คือไข่ถัดมาที่เครื่องต้มยำนะครับผมที่เรารู้จักกันดีฮะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง พริกแดงจินดาแล้วก็มะนาวครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมเป็น step ของการปรุงรสนะครับเราก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลน้ำมันพืชพริกเผา แล้วก็นมข้นจืดครับ และอันสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยนะครับผม น้องกุ้งแม่น้ำของเรา step แรกของเรานะครับผมคือเราจะมาเริ่มทำแป้งพาสต้าก่อน วิธีการทำแป้งของเรานะครับผมง่ายนิดเดียวนะฮะเราตวงแป้งไว้แล้วเพราะฉะนั้น เทไปให้หมดเลย เรามีแป้งเซโมลิน่าที่เราตวงไว้แล้ว เทไปให้หมดเลย เราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนนะฮะ เกลือ พอแป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วพอเราเห็นว่ามันเป็นสีนวลเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะ เว้นรูตรงกลางไว้ฮะทำให้มันเป็นกลมๆ เอาจริงผมว่าเมนูนี้นะฮะผมจะ inspire คนที่ไม่เคยทำอาหารเนี่ยให้รู้สึกว่าอยากทำอาหารได้เลยนะเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำตามได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ทำได้ทุกคนเลย สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับผม3ฟองเราจะใส่ไข่แดงเนี่ย2ฟองแล้วก็ไข่ทั้งใบเนี่ยแค่ฟองเดียวครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการแยกไข่ ถ้าใครอยากทำตามเนี่ยแล้วหาแป้งเซโมลิน่าไม่ได้ก็คือเอาแป้งที่เป็นแป้งอเนกประสงค์เนี่ยฮะทบส่วนของแป้งเซโมลิน่าเข้าไปนะครับ ปุ๊บ น้องน่ารักไหม โอ๊ย ปึ๊บ พอเราใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็จะเริ่มการผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับผมคือเราจะเริ่มโกยๆมาอย่างนี้ เราจะค่อยๆนะครับผมใช้ส้อมผสมมันให้เข้ากันนะครับผมประมาณ 70% พอทุกอย่างมันเริ่มเข้ากันประมาณหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็จะใช้มือแล้วครับ ในการนวด นวดไปเรื่อยๆนะฮะจนแป้งเริ่มเข้ากันนะครับผม คือที่จริงเรามีเครื่องเหมือนกันนะแต่ว่า <laughs> วันนี้ผมอยากจะนวดมือให้ทุกคนดูเพราะว่าสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องเนี่ยก็สามารถนวดมือเอาได้นะครับผมเนี่ยพอแป้งมันเริ่มเข้ากันอย่างนี้แล้วนะฮะ แล้วเราก็จะแรปแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น30 นาทีนะครับผมเพื่อให้แป้งเนี่ยมันเซ็ตตัว ระหว่างที่เรารอแป้งเซ็ตตัวเป็นเวลา30 นาทีเนี่ยสิ่งที่เราจะทำฆ่าเวลานะครับผมนั่นก็คือการจัดการกับกุ้งครับผมใน step ต่อไป step แรกในการจัดการกุ้งนะครับผมคือเราจะผ่าตรงกลางก่อน พอเราผ่าเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดใช้กรรไกรเนี่ย trim ในส่วนที่เป็นขาวไปให้มันไม่รกนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะ season กุ้งนะครับผมหรือว่าปรุงกุ้งด้วย เกลือนะฮะ พริกไทยแล้วก็น้ำตาล แล้วผมก็จะเอากุ้งเนี่ยไปย่างนะครับผมจนกระทั่งกุ้งเนี่ยใกล้สุกเต็มที่แล้วผมก็จะ on top ด้วยเนยไป ตอนนี้กุ้งของเราใกล้สุกเต็มที่นะครับผมสิ่งที่ผมจะทำอย่างสุดท้ายก็คือการ on top เนยลงไป Step ต่อไปที่เราจะทำนะครับผมก็คือ การหั่นเครื่องต้มยำนะครับ สำหรับเมนูนี้เนี่ยผมจะซอยให้มันเล็กหน่อยเพราะว่าเราจะเอาไปผัดนะครับผมกับตัวพาสต้า ตัวใบมะกรูดเนี่ยเราจะต้องฉีกมันออกนะครับผมให้มันออกมาเป็นซีกเป็นใบ ตอนนี้เครื่องต้มยำเราก็เสร็จหมดแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ30นาทีเรียบร้อยแล้วแหละ step ต่อไปรีดเส้นสด ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเริ่มทำการรีดแป้งให้มันบางก่อนซึ่งผมจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนมีติดบ้านไว้แน่นอนฮะ ล้อเล่นนะครับผมคือที่จริงอะถ้าสำหรับใครที่ไม่มีตัวนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว basic ก็สามารถใช้เป็น rolling pin เอาก็ได้หรือว่าที่จริงสามารถใช้พวกขวดแบบ น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลอะไรก็ได้เลยครับผมเพื่อให้แป้งเนี่ย มันบางลงนะครับผม เราจะใช้มือกดก่อนนะครับผมถ้าสำหรับใครที่มีเครื่องนี้เราจะใช้ฝ่ามือเนี่ยกดลงไปก่อนให้มันบางอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะเริ่มรีดเส้นให้มันบางด้วยเบอร์0การที่เราทำเส้นนะครับผม เราก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะรีดเส้นไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันมีความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2มิลนะครับผมหรือว่าที่จริงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลย ตอนนี้ผมได้ความบางของเส้นตามที่ผมต้องการแล้วนะครับผม เราจะเปลี่ยนหัวนะครับผมเป็นตัวที่รีดเส้นละหัวที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นหัวของเฟตตูชินี่เพราะว่าผมเนี่ยอยากทานเส้นเฟตตูชินี่นะครับ เราได้เส้นสดของเราแล้วครับ พอเราได้เส้นสดของเรามาแล้วนะครับผมเราก็จะโรยแป้งเข้าไปนิดนึงเพื่อให้ตัวเส้นเนี่ยมันไม่ติดกันหลังจากที่เราได้เส้นสดของเราแล้วนะครับผม step ต่อไปเราจะทำการต้มเส้นกัน โอเคพอน้ำเดือดนะครับผมเราก็จะทำการต้มเส้นกันซึ่ง เวลาต้มเส้นเนี่ย ใส่เกลือลงไปเยอะๆเลยฮะ หลังจากนั้น เอาเส้นเนี่ยลงไปเลย และจับเวลาที่2นาทีเราจะได้ความสุกแบบอัลเดนเต้นะครับ ในระหว่างที่เรารอเส้นเนี่ย2นาทีเนี่ย เราก็จะมาทำการผัดเครื่องต้มยำกัน กระทะเริ่มร้อนใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่หอมแดงพริก ตอนนี้นะฮะสิ่งที่เราผัดอยู่ก็จะเป็นหอมแดงแล้วก็พริกนะครับผม ผัดจนมันเริ่มกลิ่นหอมแล้วตามไปด้วยข่าและตะไคร้ครับผม ตอนนี้เส้นของเราเนี่ยครบ2 นาทีเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาตัวเส้นเนี่ย ใส่เข้ามาในเครื่องต้มยำที่เราผัดไว้เลย ว้าว หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการปรุงรสชาตินะครับผม ซีอิ๊วครึ่งช้อนครับ น้ำมันหอยครึ่งช้อน น้ำตาลปลายช้อนนะครับผม ตามด้วยพริกเผาครึ่งช้อน <coughs> แรง พอเราเริ่มผัดจนรสชาติเนี่ยมันเข้าไปในตัวเส้นแล้วนะครับผมเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปนะ3 ช้อน หลังจากนมข้นจืดนะครับเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไป ตบท้ายด้วยใบมะกรูด แป๊บหนึ่งจนใบมะกรูดกลิ่นออกนะครับผมปิดไฟเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมตอนนี้กุ้งเราได้แล้วนะครับผม step สุดท้าย เราจะจัดจานกัน เราจะปิดท้ายเพิ่มด้วยพริกไทย เป็นอันเสร็จสิ้นครับ พาสต้าเส้นสดต้มยำน้ำข้นกุ้งแม่น้ำสไตล์ JMJ Recipe นะครับ เราจะมาชิมกัน ผมบอกเลยนะ เส้นสดอะ ต่อให้มันจะใช้เวลาทำหลาย step หน่อยต้องพักแป้ง แต่ผลลัพธ์ที่มันออกมา ผมว่ามันคุ้มค่าเว้ย ความ al dente ของมัน ความหอมของมัน ความ นุ่มเด้งของมันคือทุกอย่างมันครบอะครับแล้วพอมันถูก add รสชาติของต้มยำเข้าไปอะ มันจบอะครับก็ถือว่าเป็นเมนูที่มันมีความซับซ้อนนะ มันใช้เวลาแล้วก็มันหลายขั้นตอน แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่มันออกมา มันคุ้มค่ากับเวลาที่เรา spend ไป ผมเชื่อว่าถ้าเราอยากจะทำจริง ๆ ถ้าเราแบบ เราอยากได้กินเส้นสดจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูแล้วอยากทำตามก็ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันนะครับผม คลิปหน้าใครอยากเห็นผมทำเมนูอะไร อยากเห็น ingredient อะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ นี่แหละฮะ JMJ Recipe ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ Channel JMJ LABEL ไว้ด้วยนะครับผม See you.